จุ๊ดจู๋พยากรณ์รวดเร็ว กระชับ ฉับไว จริงใจ ไม่หลอกลวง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 
มารับฟังข้อมูลการจัดอันดับฝนตกหนักอันดับที่ 1 ถึงอันดับที่ 5 ฝนตกหนักที่สุดจะเป็นจังหวัดท่านอำเภอท่านหรือไม่ห้ามพลาดคลิปนี้มีคำตอบค่ะแต่ก่อนจะไปฟังข้อมูลการจัดอันดับฝนตกหนักมารับฟังข้อมูลสถานการณ์ภาพรวมฟ้าฝนของประเทศไทยกันก่อนค่ะถล่มหนักสุดๆไม่ต่างจากพายุฤดูร้อนกันเลยทีเดียวจากแนวปะทะระหว่างมวลอากาศเย็นกับอากาศร้อนชื้นที่บ้านเราให้เฝ้าระวังเป็นพิเศษทางด้านภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเลยนะคะแล้วก็ภาคเหนือฝั่งตะวันตกตากกาญจนบุรีอุทัยธานีฝั่งทางด้านตะวันตกทั้งหมดไล่ตั้งแต่ภาคเหนือจรดภาคใต้เลยทีเดียวค่ะจากช่วงที่ผ่านมาก็มีการปะทะกันระหว่างมวลอากาศเย็นอากาศร้อนชื้นที่ประเทศไทยทำให้ภาคเหนือหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายน่านลำพูนลำปางก็เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันหลายพื้นที่เสียหายกันหลายพื้นที่เลยทีเดียวค่ะและมวลน้ำต่างๆก็จะไหลลงไปที่สุโขทัยและที่ภาคกลางก็ต้องเตรียมรับมือกันต่อไปแต่ตอนนี้มวลน้ำยังคงอยู่ในบริเวณของภาคเหนือนะคะยังท่วมหลายพื้นที่ก็มีหลายพื้นที่ต้องเฝ้าระวังและน่าเป็นห่วงเหมือนกันค่ะและบริเวณอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆอ่างเก็บน้ำปานกลางขนาดปานกลางหลายๆพื้นที่ของภาคเหนือก็ค่อนข้างจะล้นสปริงเวย์กันแล้วนะคะณตอนนี้ก็เป็นห่วงหลายพื้นที่เหมือนกันค่ะและพื้นที่ต่อไปต้องเตรียมฝนรับฝนนะคะจากแนวปะทะมวลอากาศเย็นอากาศร้อนก็เป็นภาคกลางค่ะภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่างภาคใต้ตอนบนแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างเป็นพื้นที่รับฝนในอันดับต่อไปค่ะมาไล่ดูกันค่ะว่าพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้างต้องเฝ้าระวังในช่วงวันที่ 2-3 ตุลาคมนี้ยังเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงไม่ต่างจากพายุฤดูร้อนจริงๆนะคะช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์และก็จังหวัดตากค่ะและที่ภาคอีสานค่ะให้เฝ้าระวังขอนแก่นมหาสารคามชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ซึ่งอีสานล่างต้องเฝ้าระวังนะคะเพราะว่าร่องมรสุมจะลงไปที่บริเวณภาคอีสานล่างภาคกลางตอนล่างด้วยนั่นเองค่ะและภาคกลางค่ะก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเนื่องจากน้ำทะเลหนุนสูงนะคะแล้วก็มวลน้ำจากเหนือไหลลงไปค่ะไม่ว่าจะเป็นนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะภาคตะวันออกค่ะเฝ้าระวังที่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีจันทบุรีระยองและจังหวัดตราดค่ะสำหรับภาคใต้ตอนบนเลยนะคะเพชรบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ค่ะให้เฝ้าระวังในช่วงนี้เนื่องจากมวลอากาศเย็นปะทะมวลอากาศร้อนอาจจะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกอีสานล่างเตรียมตัวค่ะวันนี้เป็นต้นไปวันที่2จนถึงวันที่4และวันที่6นะคะอีสานล่างภาคกลางตอนล่างเตรียมรับน้ำฝนกันกระหน่ำทั่วพื้นที่เลยทีเดียวค่ะสำหรับภาคใต้นะคะตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนจนถึงภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่วันที่5ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะก็จะมีฝนตกหนักตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนจรดภาคใต้ตอนล่างนะคะจะเน้นช่วงค่ำๆนั่นเองเนื่องจากร่องมรสุมจะไปภาคใต้แล้วก็ภาคกลางค่ะกรุงเทพปริมณฑลก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ภาคตะวันออกด้วยนะคะเป็นพื้นที่ที่ร่องมรสุมพาดผ่านสำหรับเดือนตุลาคมค่ะก็ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของพายุฤดูร้อนนะคะต้องเฝ้ากันต่อไปพายุโซนร้อนนั่นเองเพราะว่าอาจจะมีก่อเกิดได้ขึ้นอีกนะคะเนื่องจากตอนนี้ พายุที่เกิดในทั่วโลกมีทั้งหมด 18 ลูกแต่ตามสถิติอาจจะเกิดถึง 19 ลูกนะคะก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อไปอาจจะเกิน 19 ลูกก็เป็นไปได้นะคะและขอเน้นย้ำว่ายังไม่หมดฤดูฝนยังคงมีอยู่นะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าฤดูฝนจะหมดแล้วจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะแล้วก็ในช่วงของในวันที่4นะคะมวลอากาศเย็นลงมาก็ทำให้บริเวณทางตอนบนก็เริ่มเย็นๆหนาวๆต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะแล้วก็ไล่ลงมาเนาะในบริเวณของภาคกลางภาคอีสานตอนล่างนะคะก็จะได้รับอากาศเย็นๆสบายๆกันต้องดูแลสุขภาพด้วยเนื่องจากทั้งฝนทั้งหนาวเย็นนะคะอาจจะไม่ได้หนาวเจี๊ยบอาจจะเป็นอากาศเย็นๆสบายๆนะคะเพราะว่ายังไม่เข้าฤดูหนาวนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่อยากจะรู้ว่าบ้านของท่านตกหรือไม่นะคะก็พิมพ์ชื่อหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดมาได้เลยค่ะเราจะดูให้มากที่สุดท่านจะได้เตรียมตัวรับมือกันนะคะต่อไปต่อจากนี้ค่ะมาพบกับข้อมูลจัดอันดับฝนตกหนักที่สุดนะคะไปฟังจากการรายงานของเราได้เลยค่ะเตือนภัยพี่น้องประชาชนช่วงนี้นะคะก็คล้ายกับพายุฤดูร้อนเลยทีเดียวเพราะว่ามีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงซึ่งในวันที่2ตุลาคมนี้ฝนถล่มหนักสุดๆ23อำเภอ23อำเภอนั้นจะเป็นที่บ้านท่านหรือไม่ไปติดตามกันค่ะอันดับที่1นะคะอยู่ที่ภาคเหนือฝนตกหนักยังมีลมกระโชกแรงค่ะในวันที่2วันนี้นะคะตั้งแต่4โมงเช้าจนถึง5ทุ่มถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานเหมือนกันปริมาณน้ำฝนนะคะสูงสุด 20-40 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงนะคะค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวก็ต้องติดตามเฝ้าระวังนะคะพื้นที่ที่เคยฝนตกน้ำท่วมซ้ำก็จะเกิดซ้ำได้อีกนะคะแล้วก็บริเวณทางบริเวณที่อยู่ใกล้ๆนะคะท่าขี้เหล็กแล้วก็บริเวณที่ใกล้ๆประเทศเพื่อนบ้านเมียนมาต้องเฝ้าระวังน้ำหลากนะคะพื้นที่เดิมๆเลยนะคะแม่สายเชียงรายแม่อายแม่ฟ้าหลวงสำหรับพื้นที่ในภาคเหนือหนักสุด13อำเภอดังต่อไปนี้ค่ะครอบคลุมอยู่ทั้งหมด4จังหวัดจังหวัดแรกที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะตกหนักอยู่5อำเภออำเภอแม่วางอำเภอดอยหล่ออำเภอจอมทองอำเภอฮอดอำเภอดอยเต่าและที่ลำพูนค่ะตกหนักอยู่3อำเภออำเภอเวียงหนองล่องอำเภอบ้านโฮ่งอำเภอลี้ที่จังหวัดแพร่ค่ะตกหนักอยู่ที่อำเภอลองและที่จังหวัดตากค่ะตกหนักอยู่4อำเภออำเภอสามเงาอำเภอแม่ระมาดและอำเภอบ้านตากและอำเภอแม่สอดค่ะพื้นที่อื่นก็มีฝนตกนะคะให้ระวังที่เชียงรายกันด้วยนะคะมีหลายพื้นที่เชียงรายน่าจะตกทั่วทั้งจังหวัดกันเลยทีเดียวและพื้นที่รองลงมาค่ะฝนตกระดับเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะครอบคลุมอยู่ที่สุโขทัยจังหวัดตากกำแพงเพชรแล้วก็พิจิตรค่ะพิษณุโลกค่ะครอบคลุมระดับปานกลางค่ะอยู่6อำเภอที่อำเภอวัดโบสถ์อำเภอพรหมพิรามอำเภอบางระกำอำเภอเวียงพิษณุโลกอำเภอวังทองอำเภอบางกระทุ่มค่ะและที่เพชรบูรณ์ค่ะตกหนักอยู่5อำเภออำเภอชนแดนอำเภอหนองไผ่อำเภอบึงสามพันอำเภอวิเชียรบุรีอำเภอศรีเทพและที่ครอบคลุมบางส่วนนะคะที่จังหวัดลำปางแล้วก็แม่ฮ่องสอนค่ะภาคเหนือตอนบนยังคงต้องเฝ้าติดตามกันต่อเนื่องนะคะแล้วก็ภาคเหนือฝั่งตะวันตกนะคะไม่ว่าจะเป็นตากกาญจนบุรีอุทัยแม่ฮ่องสอนนะคะเนื่องจากจะเป็นลมเฉือนระหว่างลมตะวันออกเฉียงใต้กับลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะเข้าไปเฉือนแล้วก็ปะทะตรงแนวเทือกเขาก็ทำให้มีฝนตกฝนฟ้าคะนองต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะภาคเหนือฝั่งตะวันตกอันดับที่2ค่ะเฝ้าระวังอยู่ที่ภาคกลางภาคตะวันตกแล้วก็ภาคอีสานนะคะในวันนี้วันที่2ตุลาคม ตั้งแต่เวลา 4 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มเลยทีเดียวค่ะซึ่งระดับที่ 2 นี้จะมีฝนตกกระจายครอบคลุมในภาคกลางภาคตะวันตกและภาคอีสานนะคะตกระดับปานกลางถึงหนักในบางแห่งค่ะที่มีฝนตกหนักที่สุดและตั้งแต่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะอย่างที่บอกค่ะกาญจนบุรีตากแล้วก็อุทัยธานีนะคะต้องเฝ้าระวังกาญจนบุรีค่ะเฝ้าระวัง3อำเภอหนักๆเลยนะคะที่อำเภอหนองปรืออำเภอบ่อพลอยอำเภอไทรโยคและที่ราชบุรีค่ะตกหนักอยู่5อำเภออำเภอสวนผึ้งอำเภอบ้านคาอำเภอจอมบึงอำเภอปากท่อและอำเภอเมืองราชบุรีค่ะและตกหนักที่ภาคกลางนะคะที่จังหวัดนครสวรรค์2อำเภอต้องเฝ้าระวังค่ะที่อำเภอพยุหคีรีและอำเภอตากฟ้าค่ะพื้นที่รองลงมาระดับปานกลางครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดนะคะที่ราชบุรีเพชรบุรีนครสวรรค์ชัยนาทสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองและพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะฝนตกค่อนข้างจะหนักเหมือนกันนะคะก็ต้องเฝ้าระวังที่อำเภอลานสักอำเภอสว่างอารมณ์อำเภอทับทันอำเภอหนองฉางอำเภอเมืองอุทัยธานีอำเภอหนองขาหย่างค่ะแล้วก็มีฝนตกครอบคลุมอยู่ที่สระบุรีนครสวรรค์ปทุมธานีนะคะส่วนภาคอีสานค่ะก็มีตกระดับเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะที่ภาคอีสานที่ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์น่าจะไม่เล็กน้อยถึงปานกลางน่าจะหนักเหมือนกันนะคะเนื่องจากร่องมรสุมจะเริ่มลงมาที่ภาคอีสานตอนล่างนั่นเองต้องเตรียมนะคะแล้วก็กักเก็บน้ำด้วยเนาะอีสานล่างอาจจะนะคะตอนนี้ได้ฝนน้อยกว่าเพื่อนเลยนะคะฝนจะเริ่มมาอีสานล่างภาคกลางตอนล่างนะคะจะมีการสวิงของร่องมรสุมขึ้นลงระหว่างภาคใต้ตอนบนแล้วก็ขึ้นไปภาคกลางตอนล่างอีสานตอนล่างเดี๋ยวก็จะได้รับน้ำเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะวันที่3ตุลาคม2567นี้นะคะยังมีฝนตกหนักในช่วงเวลาตีหนึ่งค่ะซึ่งจะมีการปะทะระหว่างอากาศเย็นกับอากาศร้อนชื้นนะคะก็มีฝนตกหนักนะคะในบริเวณดังต่อไปนี้ที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันตกภาคตะวันออกและภาคอีสานนั่นเองค่ะภาคตะวันออกค่ะตกหนักอยู่3จังหวัดที่จังหวัดสระแก้วค่ะมันได้แก่อำเภอตาพระยาอำเภอโคกสูงอำเภออรัญประเทศและที่ชลบุรีค่ะตกหนักอยู่4อำเภออำเภอเมืองชลบุรีอำเภอบ้านบึงอำเภอพานทองอำเภอพนัสนิคมและที่ฉะเชิงเทราค่ะตกหนักอยู่ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวค่ะในภาคอีสานค่ะตกหนักครอบคลุมอยู่5จังหวัดค่ะได้แก่จังหวัดสุรินทร์ค่ะตกหนักอยู่5อำเภออำเภอเมืองสุรินทร์อำเภอลำดวนอำเภอปราสาทอำเภอสังขะอำเภอกาบเชิงและบุรีรัมย์ค่ะตกหนักอยู่8อำเภออำเภอโนนดินแดงอำเภอนางรองอำเภอหนองกี่อำเภอชำนิอำเภอหนองหงส์อำเภอพระพาชัยอำเภอกระสังอำเภอเมืองบุรีรัมย์อำเภอลำปลายมาศและที่นครราชสีมาค่ะอีสานล่างเตรียมตัวนะคะได้รับน้ำชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวค่อนข้างน่าจะตกแช่ตกนานระหว่างน้ำท่วมในพื้นที่ที่ท่วมบ่อยๆนะคะเนื่องจากการระบายน้ำค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากในตัวเมืองอย่างบุรีรัมย์นครราชสีมาเนี่ยนะคะอย่างตลาดเซฟวันก็จะมีการระบายน้ำค่อนข้างจะลำบากนะคะต้องเฝ้าระวังกันด้วยนครราชสีมาค่ะตกหนักทั้งหมด16อำเภอที่อำเภอเสิงสางอำเภอคอนบุรีอำเภอหนองบุญมากอำเภอโชคชัยอำเภอปากธงชัยอำเภอจักราชอำเภอห้วยแถลงอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองนครราชสีมาอำเภอสูงเนินอำเภอสีคิ้วอำเภอเทพารักษ์อำเภอด่านขุนทดอำเภอโนนไทยอำเภอพระทองคำและอำเภอโนนสูงค่ะและที่จังหวัดชัยภูมิค่ะตกหนัก10อำเภอชัยภูมิก็มีฝนตกบ่อยเหมือนกันนะคะ10อำเภอที่มีฝนตกหนักค่ะอำเภอภักดีชุมพลอำเภอหนองบัวแดงอำเภอเทพสถิตอำเภอหนองบัวระเวอำเภอซับใหญ่อำเภอบำเหน็จนรงค์อำเภอจตุรัสอำเภอเนินสง่าอำเภอบ้านเข้าอำเภอเมืองชัยภูมิค่ะและจอดที่ขอนแก่นค่ะตกหนักอยู่5อำเภออำเภอชุมแพอำเภอสีชมพู อำเภอเวียงเก่าอำเภอภูเวียงและอำเภอหนองเรือค่ะต่อที่ภาคกลางค่ะตกหนักอยู่10จังหวัดนะคะตกหนักทั่วทั้งจังหวัดไม่ว่าจะเป็นที่ชัยนาทแล้วก็บางส่วนในกรุงเทพมหานครกรุงเทพต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะแล้วก็กรุงเทพปริมณฑลนั่นเองต้องเฝ้าระวังแล้วก็ที่นครนายกค่ะตกหนักที่อำเภอองครักษ์ค่ะไปต่อที่พระนครศรีอยุธยาตกหนักอยู่9อำเภออำเภอบางปะอินอำเภอวังน้อยอำเภออุทัยอำเภอพระนครศรีอยุธยาอำเภอภาชีอำเภอนครหลวงอำเภอท่าเรืออำเภอบางประหันและอำเภอมหาราชค่ะไปต่อที่สระบุรีค่ะตกหนักอยู่4อำเภออำเภอมวกเหล็กอำเภอหนองแซงอำเภอหนองแคอำเภอวิหารแดงและลพบุรีค่ะตกหนักอยู่6อำเภออำเภอหนองม่วงอำเภอโคกเจริญอำเภอสาโบดอำเภอท่าหลวงอำเภอชัยบาดาลอำเภอลำสนธิและที่สุพรรณบุรีค่ะตกหนักอยู่7อำเภออำเภอด่านช้างอำเภอหนองยะไซอำเภอเดิมบางนางบวชอำเภอสามชุกอำเภอดอนเจดีย์อำเภออู่ทองอำเภอเมืองสุพรรณบุรีและที่สิงห์บุรีค่ะตกหนักอยู่2อำเภออำเภอบางระจันอำเภอค่ายบางระจันแล้วก็ที่นครสวรรค์ค่ะตกหนัก12อำเภอค่ะที่อำเภอแม่วงอำเภอแม่เปิ่นอำเภอชุมตาบงอำเภอลาดยาวอำเภอบรรพตพิสัยอำเภอเก้าเลี้ยวอำเภอเมืองนครสวรรค์อำเภอกรกพระอำเภอพยุหคีรีอำเภอท่าตะโกอำเภอตาคลีอำเภอไผ่สาลีค่ะไปต่อที่ภาคตะวันตกนะคะต้องเฝ้าระวังที่ภาคตะวันตกเลยเพราะว่ามันจะมีการปะทะกันระหว่างลมเฉือนของลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะจังหวัดแรกที่กาญจนบุรีนะคะที่ภาคตะวันตกกาญจนบุรี2อำเภอต้องเฝ้าระวังอำเภอหนองปลือและอำเภอเหล่าขวัญค่ะสุดท้ายที่ภาคเหนือค่ะตกหนักครอบคลุม10จังหวัดซึ่งที่สุโขทัยนะคะตกหนักทั่วทั้งจังหวัดค่ะไปไล่ต่อที่กำแพงเพชรค่ะตกหนัก10อำเภอได้แก่อำเภอพรานกระต่ายอำเภอลานกระบืออำเภอเมืองกำแพงเพชรอำเภอไทรงามอำเภอทรายทองวัฒนาอำเภอบึงสามัคคีอำเภอคลองขลุงอำเภอขานุรักษ์วรสบุรีอำเภอปางศิลาทองอำเภอคลองลานและที่พิษณุโลกค่ะตกหนัก4อำเภออำเภอวัดโบสถ์อำเภอพรหมพิรามอำเภอบางระกำอำเภอเมืองพิษณุโลกพิจิตรค่ะตกหนักอยู่2อำเภออำเภอวชิระบารมีและอำเภอสามงามค่ะจังหวัดตากก็ต้องเฝ้าระวังนะคะตากกาญจนบุรีอุทัยประมาณนี้นะคะเพราะว่าจะมีลมเฉือนขึ้นไปทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเพิ่มเติมได้อีกนะคะจังหวัดตากเฝ้าระวังอยู่3อำเภออำเภอสามงามอำเภอบ้านตากและอำเภอเมืองตากค่ะและที่เพชรบูรณ์ค่ะตกหนักอยู่3อำเภออำเภอหนองไผ่อำเภอวิเชียรบุรีและอำเภอศรีเทพค่ะและที่อุตรดิตถ์ค่ะตกหนักอยู่5อำเภออำเภอลับแลอำเภอเมืองอุตรดิตถ์อำเภอตรอนอำเภอพิชัยอำเภอทองแสงขันค่ะและที่จังหวัดแพร่ค่ะตกหนักอยู่3อำเภออำเภอวังชิ้นดอนลองและอำเภอเด่นชัยค่ะไปต่อที่จังหวัดลำปางค่ะตกหนักอยู่4อำเภออำเภอแม่เมาะอำเภอแม่ทะอำเภอเถินและอำเภอแม่พริกค่ะและที่เชียงใหม่ค่ะตกหนักอยู่3อำเภออำเภอสันทรายอำเภอดอยสะเก็ดอำเภอสันกำแพงค่ะและที่จังหวัดเชียงรายค่ะตกหนักอยู่7อำเภออำเภอแม่ลาวอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอแม่จันอำเภอดอยหลวงอำเภอเชียงของอำเภอเชียงแสนและอำเภอแม่สายค่ะไปดูกันต่อค่ะสถานการณ์ฟ้าฝนวันที่4ตุลาคม67นี้ตีหนึ่งเป็นช่วงที่มีฝนตกหนักค่ะและตั้งแต่ระดับปานกลางถึงหนักมากในบางแห่งในภาคตะวันตกภาคกลางและภาคตะวันออกและตั้งแต่ภาคตะวันออกค่ะตกหนักอยู่4จังหวัดค่ะที่จังหวัดสระแก้ว3อำเภอต้องเฝ้าระวังค่ะอำเภอวัฒนานครอำเภอคลองหาดอำเภออรัญประเทศและที่จังหวัดระยองค่ะตกหนักอยู่4อำเภอที่อำเภอนิคมพัฒนาอำเภอปลวกแดงอำเภอบ้านค่ายและอำเภอวังจันทร์ค่ะและที่จังหวัดชลบุรีค่ะตกหนักอยู่9อำเภออำเภอสัตหีบอำเภอบางละมุงอำเภอเกาะสีชังอำเภอศรีราชาอำเภอเมืองชลบุรีอำเภอพานทองอำเภอบ้านบึงอำเภอพนัสนิคมและอำเภอคลองใหญ่ค่ะไปต่อที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะตกหนักอยู่7อำเภออำเภอบางน้ำเปรี้ยวอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา อำเภอบ้านโพอำเภอบางประกงอำเภอคลองเขื่อนอำเภอบางคล้าอำเภอแปลงยาวและที่ภาคกลางค่ะตกหนักอยู่9จังหวัดค่ะซึ่งมี4จังหวัดตกหนักทั่วทั้งจังหวัดนครปฐมสมุทรสาครนนทบุรีกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการค่ะไปต่อที่จังหวัดนครนายกค่ะตกหนักที่อำเภอองครักษ์ค่ะและที่ปทุมธานีค่ะตกหนักอยู่6อำเภออำเภอลาดหลุมแก้วอำเภอสามโคกอำเภอเมืองปทุมธานีอำเภอคลองหลวงอำเภอธัญบุรีอำเภอลำลูกกาและที่พระนครศรีอยุธยาค่ะตกหนักอยู่8อำเภออำเภอผักไห่อำเภอบางซ้ายอำเภอเสนาอำเภอบางบานอำเภอบางไทรอำเภอลาดบัวหลวงอำเภอบางปะอินและอำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะและที่สุพรรณบุรีค่ะตกหนักอยู่7อำเภออำเภอด่านช้างอำเภอหนองยะไซอำเภอดอนเจดีย์อำเภออู่ทองอำเภอเมืองสุพรรณบุรีอำเภอบางปลาม้าอำเภอสองพี่น้องและที่ภาคตะวันตกนะคะภาคตะวันตกตกหนักครอบคลุมอยู่4จังหวัดค่ะซึ่งที่ราชบุรีตกหนักทั่วทั้งจังหวัดไปต่อที่กาญจนบุรีค่ะตกหนักอยู่5อำเภออำเภอสังขละบุรีอำเภอทองผาภูมิอำเภอศรีสวัสดิ์อำเภอไทรโยคและอำเภอเมืองกาญจนบุรีค่ะและที่เพชรบุรีค่ะตกหนักอยู่4อำเภออำเภอหนองยะปล้องอำเภอแก่งกระจานอำเภอท่ายางอำเภอชะอำไปต่อที่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะระวังอยู่3อำเภออำเภอหัวหินอำเภอปราณบุรีและอำเภอ300ยอดค่ะ
ถ้าหากทุกท่านถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดเม้นต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดทุกสถานการณ์ของฝนฟ้าอากาศจะได้เตรียมพร้อมรับมืออย่างทันท่วงทีนั่นเอง
และนี่คือข้อมูลประจำวันที่ 2 3 4 ตุลาคมค่ะท่านใดที่ชื่นชอบคลิปของเราฝากท่านกดเม้นต์กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตสำหรับวันนี้ต้องลาและอย่าลืมติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าอัปเดตทันเหตุการณ์ที่
จุ๊ดจู๋พยากรณ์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 